ฉันไปเที่ยวอยู่ในห้องที่ถูกล็อกด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ปิดกั้นตัวเองอย่างนี้ฉันคงไม่ชอบ Hey มีใครได้ยินหรือเปล่าเธอเดินเข้ามาพร้อมกับกุญแจที่อยู่ในมือพี่ที่ก็เข้ามาใน my world พามาเช้าจากที่มาก่อน bro เพลงมาสั้นแต่ว่าเรื่องมันยาวอยากให้อยู่กันนานกับคนเธอนะที่รัก I say อยากให้เธออยู่คืนนี้ I pray จะกอดเธอทั้งคืนนี้ก็คือสุขที่ฉันยอมเปิดใจไม่ใช่วันเดียวแต่ตลอดไปโอเคขอโทษบางครั้งไม่ดีอยากให้มีเธออยู่นั่นแหละ all I need อยากให้มีเธออยู่ทุกเช้าวันใหม่อยากให้มีเธออยู่ตลอดไปแต่ฉันก็ไม่ได้พิเศษอยากให้เป็นยังไง I'm trying to be the best I know I'm not perfect แต่ฉันนั้นชัดเจนแน่นอนนี่กับบูเลยเพลงเธอบอกอยากฟังเพลงไลฟ์โอเคเพลงนี้ฉันจัดไปให้เธอจะรู้ไรไหมเธอ yeah หัวใจที่เคยแข็งมันละลายเมื่อได้เจอ Oh no baby ฉันก็มีงานอยากให้เธอได้เข้าใจอารมณ์ไม่ดีเธอเป็นอะไรก็บอกให้ฉันได้เข้าใจ I don't know what I feel Why มาทำให้ฉันไม่ปกติโลกมันเปลี่ยนตั้งแต่ได้คบกันนี่ yeah ที่ถูกล็อกด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ปิดกั้นตัวเองอย่างนี้ฉันคงไม่ชอบ Hey มีใครได้ยินหรือเปล่าเธอเดินเข้ามาพร้อมกับกุญแจที่อยู่ในมือพี่ที่ก็เข้ามาใน my world พามาเช้าจากที่มาก่อน bro.
เอาละสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ มีชุดใหม่มาแจกไม่ใหม่ละนานละชุด OVP นะครับแล้วก็กางเกง ตามจริงมีกางเกงเลดไลน์สีแดงด้วยนะแล้วก็เกาะ ของ RUOK อะเกาะนั่นแหละแล้วก็ ผ้าปิดปากแร็กนาร็อกนะครับแต่ผมไม่ได้โหลดมานั่นเองนะครับ แล้วก็นี่มาดูกันเลยอันดับแรกหัวนะครับ มันเยอะอยู่นะเนี่ย แต่ว่าผมไม่ได้โหลดมานะครับ ผมไม่ได้โหลดเยอะมากซึ่งมัน เป็นมอดที่แบบ เยอะนะแต่ผมไม่ได้โหลดไง มันก็เลยแบบมีน้อยนิดนึง นี่ เอาเป็นว่าใส่หัวนี้แล้วกัน แล้วก็หน้ากากนะครับมันมีเยอะเหมือนกันนะแต่ผมไม่ได้ใช้เพราะว่าไม่ได้โหลด นี่นะครับชุด OVP นะครับจะเป็นชุดสีเขียวนี่นะครับ แล้วก็กางเกงนะครับ นี่ซึ่งมันมี2อันนะครับเดี๋ยว นี่ชุดนี้นี่ไหมมันอันเดียวกันนะครับ มอดเดียวกัน แล้วก็ มีอะไรอีกนะ ไปดูที่อาวุธดีกว่าปืน AK นะครับนี่ AK เวล7นะครับมีทุกกระบอกนะครับ แล้วก็น่าจะเป็น UMP นะครับเวล7นี่ มีทุกกระบอกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลูกซองนะครับนี่ ซอง EVO แล้วก็ ลูกซองไซตามะ แล้วก็น่าจะเป็น ไอวอลนะครับน่าจะเป็นไอวอลนี่ ไอวอลเป็นไอวอลแรด้วยนะครับไอวอลซามูไร นี่ โอเคเรามาดู ที่ฟรีสไตล์กันเลยดีกว่า ว่าจะสวย เท่าไหร่หรือเปล่า นี่นะครับ นี่ รายละเอียดชุดนะครับ สวยเลย เรามาดูอาวุธดีกว่าปืน ลูกซองไซตามะ แล้วก็ ซองยาว ซองยาวไม่มี skin เอาเวลาเปลี่ยนเป็น UMP แล้วกัน นี่เวล7นะครับกับลูกซอง สวยมาก ลากหัวเล่นไปหนึ่งที่ โอเค เดี๋ยวขอเอากระทะก่อนมัน เกะกะเกินไปแล้วก็รีเทิร์น เราจะไปที่โซน พูดคุยนะครับห้องแชท นี่ พอโดนแดดแล้วก็สวยมาก เลย สายฟรีก็มีชุดได้นะครับลิงก์อยู่ description ข้างล่างนะครับ ไม่มีคนคุยเลย คนน้อยมาก จะไม่ชุดนักแข่ง แดงล้วนอ่ะโอเค ไป ข้างในเลย นี่นะครับ เหมือน ก็แดงเถอะ ชุด ดันแรงเลยครับ เอาไปเล่นสายดันแรงไฮไลท์เนี่ยโคตรสวย แดง โอเคครับสำหรับใครที่ คอมเมนต์อะไรก็ผมจะตอบหมดนะครับ แล้วก็ มันมีคนมาคอมเมนต์ด้วยว่า มีคนโดดเกมลงซึ่ง มันเป็นช่องผมเองครับผมสร้างช่อง2ช่องมาลง นั่นแหละ โอเค ก็ น่าจะพอแค่นี้แล้วนะครับไปละ